สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน
ส วัสดีครับคุณครู
อ่าสวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะมาเคลื่อนไหวจังหวะประกอบเพลงไตรรงค์ธงไทยนะคะ เด็กๆจำท่าทางประกอบเพลงได้ไหมคะ คุณครูเคยสอนไปแล้ว
จำได้
เราจะมาทบทวนกันนะคะ ให้เด็กๆย่ำเท้าอยู่กับที่ แล้วทำท่าทางประกอบเพลงตามเพื่อนๆนะคะ พร้อมหรือยังเอ่ย พร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้ว อ้าวหนึ่งสองสามสี่ไตรรงค์ธงไทยปลิวไสวสวยงามสง่า สีแดงคือชาติ สีขาวศาสนาน้ำเงินหมายว่าพระมหากษัตริย์ไทยพระมหากษัตริย์ไทย ไตรรงค์ธงไทยปลิวไสวสวยงามสง่า สีแดงคือชาติ สีขาวศาสนา น้ำเงินหมายว่าพระมหากษัตริย์ไทยพระมหากษัตริย์ไทยเก่งมากค่ะเด็กๆ วันนี้ให้เด็กๆที่เรียนอยู่ที่บ้านลองทำตามเพื่อนๆนะคะธงชาติไทยครั้งที่แล้วก็คงยังมีอยู่นะคะ ก็ลองไปหัดทำแล้วก็ถ่ายรูปมาให้คุณครูดูก็ได้นะคะ หรือจะอัดคลิปมาให้ก็ได้อ่าวันนี้เราบอกลาเพื่อนๆก่อนสิคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
หน่อยเดียวพอ